หน้าคนอาจจะดำๆหน่อยนะวันนี้
ยังไงก็หล่อเพราะว่า
ยังไงก็
แค่มันดำนิดหน่อย
เด็กบ้านๆมันนอกคอกนานะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ วันนี้เรามีเมนูนะครับ ผมตำขนมจีนนะครับผมแล้วก็ตีนไก่นะครับ
ตีนไก่ โอ้
นี่ตีนไก่ไปเปื่อยเลยตำมั่วนะครับผมไม่มั่วนะ ตำแบบตั้งใจเลยคุณผู้ชมมา
ออกมานอกสถานที่ไงวันนี้รับลมเย็นๆนะ
ใช่ บรรยากาศได้มากครับผมลมเย็นกว่าอยู่บ้านอีกครับผม
ลมเย็นกว่าเยอะเลยอะ
แต่แสงอาจจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแสงมันจ้านะครับ
แดดหน่อยคุณผู้ชม
แป๊บเดียวผักเหี่ยวเลย
ร้อนหน่อยเนาะ
อากาศร้อนมาก มาแล้วมาแล้ว
เสียงไม่ได้ไกลเลย
เสียงมาแต่ตัวไม่มาคุณผู้ชม มันกลัวกลัวนนนะ
มันกลัวไปเกมไหม
กลัวเพื่อน
มันกลัวผม
เพื่อนมาไง
ไม่ มันหล่อเกินไม่อยากเข้าใกล้ไง
เต้นไม่รู้เปื่อยหรือเปล่านะ
เปื่อย อร่อย มีรถขับผ่านด้วยนี่เนาะ
ใกล้ถนน ตีนไก่โอเคเลยคุณผู้ชมไม่เปื่อยมากไม่เหนียวมาก
นุ่มเลย
แมลงวันไม่ค่อยมีเนาะแถวเนี้ย
ไม่ค่อยมีโอ้ยน้อยกว่าบ้านเราอะนี่ขนาดเขาเลี้ยงวัวนะตรงเนี้ย
แถวบ้านมีนะคุณผู้ชม ที่บ้านไม่ได้เลยคุณผู้ชมแมลงวันแน่นน้ำปลาร้าแบบเนี้ย
อันนี้มีแต่มันมีแบบตัวสองตัวมีน้อย ตัวเล็ก บ้านเรานี่โอ้โหเต็ม
ผักไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมมีผักบุ้งแล้วก็ผักสลัดครับผม
ใช่ อร่อยมากตำให้เยี่ยม
ขนมเส้นครับขนมเส้น จับก็ยากนะไม่ได้ น้ำตำอยู่ข้างหน้าหมดเลย
มันไหล
มาเด้อคุณผู้ชม โหตีนไก่เต็มเลยอ่ะ ตีนไก่1 กิโลครับคุณผู้ชม
โอ้ยจัดเต็มมาวันนี้ โอ้ยขึ้นมา
ต้องกุ้ยน้ำปลาห่านในตักหน้าไปนี่ ไม่งั้นไม่ได้น้ำปลา
มีช้อนมีช้อนมีช้อน ซดเลย นัว
เมื่อกี้วัวอยู่ตรงใกล้ๆเรานี่เลยนะคุณผู้ชม
ตำเด็ดอ่ะ ใช่
เวลาเดินลงมาปุ๊บวัวหายหมดเลยครับ
มันวิ่งหนีมันเห็นเรา
แต่โชคดีที่วัวไม่ขวิดนะคุณผู้ชม
ไม่คิดหรอก
มันมองจ้องแบบ
แต่เป็นบางที่มันกินนะ
ขวิดดิหน้ามัน เหมือนกันอะ
ไม่โอ้ไม่ใช่
นะ
มันบางงัวบางคนงัวบางคนงัวบางตัวมันไม่กลัวคนไง ผมเห็นเพื่อนผมเลี้ยงมันไล่ขวิดเพื่อนเลย
ผักเหี่ยว ผักสลัดเหี่ยวเร็วมากเลยอ่ะเมื่อกี้ยังแบบเต่งตึงอ่ะคุณผู้ชม
ร้อน
ขนาดบรรยากาศแบบเย็นอยู่นะตรงนี้ แดดบด
ต้นไม้เยอะในบ้านเรา เย็นมาก
หิวข้าวคุณผู้ชมครับ กว่าจะได้กินขนมจีนครับ
สลัดเข้าไหมพี่เกมลอง
ข้าว
กุยขึ้นมา
โหตีนอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชม วันนี้เรียกเอาแบบตีนอวบๆเลยครับผม
เด็ดอะ
เนื้อมันจะได้เยอะๆขออนุญาต10 นิ้วแล้วกัน ฉีกไปเลยครับ
ตกองมันนะพี่เกม สุดยอดเลย ทั้งเอ็นทั้งเนื้อ
หมดถาดนะวันนี้ มาไกลอ่ะ
นั่งเล็มไปเรื่อยๆอากาศดี
นั่งไปนั่งมาวัวมาหลังๆเตะอีก
ฮกลิบเลย เอาจริงหนีไม่ทันนะ
ผมเคยขี่ควายแล้วตกควายคุณผู้ชมตอนเด็กอ่ะ
อูควายสูงนะ
แต่ดีนะมันไม่โดนเหยียบซ้ำอ่ะ
บ้ากเลยกับตรงมา
มันวิ่ง เวลาเราขึ้นแล้วมันวิ่งอ่ะคุณผู้ชม มันไม่ยอมอยู่นิ่งมันไม่เดินเรื่อยๆอ่ะมันวิ่งแล้วเราก็ต้องตกอ่ะ
เร็วด้วยควายอ่ะ
ผักบุ้งยอดขาวๆ
โอ้ไก่เสียงดีมากเลย
พันบ่ค่อยได้ครับผม ขนมเส้นมัน มื่นนะครับ
โอ้ตีนเบลอเลย อ๋อ
ปากมอมหน่อยนะคุณผู้ชมขี้เกียจเช็ดครับผม ยิ่งเช็ดยิ่งเปื้อนครับมือเปื้อน10 นิ้วไปเลยวันนี้ เดี๋ยวมาไกลอย่างนี้ต้องเช็ดชู่มาบ้างละ
ใช่เอามีน้ำล้าง ไอ้
น้ำ
ติดแก้ม
ติดแก้มติดปากเขาเรียกว่าอร่อยสุด อร่อยจนไม่มีเวลาเช็ดอ่ะ
<laughs> สุดยอดเลย
แซ่บคักขนาด
โอ้โหอันเบลอ
ตีนไก่ไก่อ้วน
ห่ออยู่เหรอ
กะยอให้หมดจานนะคุณผู้ชมมดไล่แล้วตอนนี้ เพราะนนแหละทิ้งกระดูกไว้ตรงใต้โต๊ะ มดมานะคุณผู้ชม
แหมไม่ดูตัวเองเลยอ่ะ
โน่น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 
โอ้เส้นเกลี้ยง
เหมือนเด็กเลยวันนี้กินแบบ10 นิ้วเลย กำแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ธรรมดาตีนไก่ไง มันกินยากอยู่แล้ว ของอร่อย
ไม่ไหวแล้วนนท์ หมดกัดครับผม คุณผู้ชมไม่ไหวแล้วอีก 2-3 ตีนไม่เป็นไร ก่อนที่มันจะกัดใคร มันไต่มาแล้ว
ขายาวใส่ขายาวมาไม่เหรอ
มันไต่มาแล้วไปเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มากินตำตีนไก่นะครับผมขนมจีนนะครับ
อร่อยมาก
สุดมากคุณผู้ชมมดก็ไล่ด้วยครับผมไม่รู้ว่ามดมาอยู่ตรงนี้เนาะเราก็มานั่งตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ